อยากให้ทุกคนแบบลองใช้ดู เพราะว่าผู้ชายสมัยนี้เราก็ต้องดูแลรักษาผิวพรรณมากๆใช่อย่างคุณผู้หญิงก็สามารถมาเลือกซื้อได้มากมายนะครับผมใช่มีให้เลือกเยอะมาก
เนอะ เนอะผู้หญิงนี่คือแน่นอนอยู่แล้ว happy เลยแต่คุณผู้ชายก็เช่นเดียวกันเนอะ
ๆใช่ครับ
ยุคปัจจุบันนี้ครับนุนิวล่ะครับ
ใช่ครับก็ของผมก็เหมือนกันครับคิดว่าสำคัญเหมือนกันเพราะว่าก็ต้องแต่งหน้าทุกในทุกๆวันเลยแล้วก็สำหรับท่านอื่นๆนะครับสำหรับท่านผู้ชายท่านอื่นๆอาจ จะไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ครับแต่ว่าสำหรับคุณผู้หญิงเนี่ยคิดว่าน่าจะสำคัญเป็นลำดับต้นๆเลยครับก็อยากให้มาช้อปปิ้งกันเยอะๆนะครับ
นี
ก็จะช่ว่ยเพิ่มความมั่นใจให้ตัวเองด้วยครับอืม
เอออ่ะแล้วถ้าให้แบบว่าเลือกเครื่องสำอางให้กันละกันคนละชิ้นอ่ะเออใครก่อนดี ใครก่อนดีเฮียสมมุติถ้าต้องเลือกเครื่องสำอางสักชิ้นหนึ่ง ให้หนู
ผมเลือกอันนี้แล้วกันฮะแปรงปัดแก้ม blush on ใช่ไหมเขาเรียกว่า blush on ใช่ไหม
บลัชออนเหรอ
ใช่
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
ปัดให้ดูแบบเวลาน้องน้องมีความแบบแก้มป่องเวลายิ้มอะไรเงี้ยพอเราปัดแก้มเข้าไปแบบสีส้มเฉดแบบสีส้มสีชมพูอะไรเงี้ยมันก็ทำให้ดูแบบน่ารักมากขึ้นใช่ เนี่ย
แก้มเยอะครับ
ก็ทำอย่างเงี้ย
แก้มเยอะ
เออ blush on blush on เติมหน่อยใช่ไหมเออ
blush on blush on ใช่
ฝั่งเราบ้าง นุนิวเหรอ อะไรดีนะ
ดูมากครับ
อืม อืม ผมเลือกลิปให้เฮียละกันครับ
เออ
ทำไมครับ เพราะว่าปากเฮียดูนุ่มครับ ปากสวยด้วย
ปากสวยเป็นเดี๋ยวปากสวยอ่ะยังพอเห็นแต่ปากนุ่มอ่ะ รู้ได้ไงครับ
เอา อย่าขยี้สิ ปากเฮียทรงสวยครับก็เลยแบบลิปซื้อลิปมาทาให้
ยังสวยอยู่ไหมอ่ะถ้าเป็นอย่างนี้
นะ
อ๋อคนหนึ่ง blush on คนหนึ่งลิป
ลิฟ
เนอะ เฮียกับหนูสาธิตให้ดูหน่อย
คือตลกมากผมเพิ่งลงแคปชั่นไปเองว่า
ว่า
มองตากันไหมแล้วก็หนูมาแซว
แล้ววันนี้ก็ได้เล่นเกมเลย
เราก็ได้เล่นเกมวันนี้เลย
ใช่ถูกต้อง อ่ะสาธิตให้ดูหน่อยครับเกมจ้องตามันต้องเป็นยังไงครับเนี่ยทุกคนงงหมดแล้วเนี่ยตอนนี้
ได้ครับ เล่นไม่เป็นต้องทำยังไงอะครับ
มันต้องยังไงฮะ
ขยับมาข้างหน้าครับผม
ด้านหน้าด้านหน้า
พี่แบมเล่นไงอะฮะ
เนี่ยฮะมองไปที่ตาของหนู
มอง
หนูมองที่ตาของเฮีย แล้วลองไม่กระพริบตาใครกระพริบตาก่อนแพ้
โอ้ยอย่าพิมพ์แล้ว
กระพริบแล้วเหรอ กระพริบแล้วเหรอ
เฮีย กระพริบแล้ว
ไม่เจอก็ได้
เออ
ใช่ครับ
เจอคนข้างรักหนึ่ง <laughs> อ้าวทุกคน เข้าใจกติกาแล้วใช่ไหมฮะ
ถ้าทุกคนไม่เข้าใจกติกา
ยังมีบางคนไม่เข้าใจ <laughs> เฮียกับหนูหลับตานะ ครับพร้อมแล้ว ลืมตาครับ ใครจะชนะ ใครจะชนะ โอ้โห ยังไหวอยู่ เรียบร้อย โอ้ เก่งกันมาก เก่งมาก วันนี้ happy มาก ๆ เลยนะทุกคนครับ ต้องขอขอบคุณ Multi Beauty ด้วยเนาะทำให้เราได้มาเจอกัน ซนๆ ได้มาเจอกัน แล้วก็มาเจอกับเฮียกับหนูด้วยนะฮะ ได้ยินว่าคืนนี้เดือดแน่เนาะ EP 11 โห ดราม่าหนักเลยนะฮะวันนี้ รอติดตามกัน และระหว่างนี้ เดินเล่นกันได้ Multi Beauty นะฮะ กับผู้นำเข้าเครื่องสำอางจากเกาหลีรายใหญ่เลยฮะ ถ้านึกถึงเครื่องสำอางเกาหลี